สวัสดีครับคุณพ่อสาลีสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีครับ
คุณพ่อสาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนน้องคอปเตอร์สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับน้องคอปเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดี
น
หน่อย
ครับ
านอืมเก่งหลายครับส่วนได้ฟักบัวตัวครับท่านผู้ชมเนาะแนวทางดีๆเด็ดๆกับคุณพ่อสาลีครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวที่บอกครับคุณพ่อ
เออเข้าสามตัวมันเพื่อเข้าตูด
เข้าตัวสามตัว
เออ
ตัวไหนครับ
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
อ้วนมันสี่ศูนย์ห้า
อืมบักลายจะไปเหยียบขากล่องมันสะเทือน
อย่าอย่าพี่อย่าไปอย่าไป
นี่เออยันตึง
ถอยออกไกลๆพี่ถอยไป
ขาเอามาโดนขากล้องเนาะ
เออ
อ่ะนั่งกันแล้วครับ
เขางวด เขางวดก้อนๆน่ะเนาะค่ะเนาะ
เอองวดก่อนงวดหาก่อนห้าศูนย์สาม
ค่ะ
อืมครับครับเอาบัตรดีครับวันที่สิบหกนี่ครับวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคุณพ่อสาลีฝันแนวไหนครับ
ฝันว่านอนกับเสี่ยวสองสองคน นอนเฮียงกันอยู่
ครับ
บาดนี้นอนหูเมื่อขึ้นสักก็ว่าปรากฏซำหนึ่งคือจังเมียเพิ่นเมินไปเอาบกฮูว่าซั่น
ครับ
ก็คือจังเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็รอๆจังสิไปคือบ่ไปเนาะไปไปมาๆก็เลยหูเมื่อจักไปบ่ไปไปเอาบักฮูหมอน่ะก็ได้
ไปเอาบกฮง
เออเมียมาเอิ้นไปเอาบักฮู
ครับ ครับผม
พ่อใหญ่ก็เลยว่าหูเมื่อขึ้นคือสร้างฝันบ่เคยแตะขาเป็นเสี่ยวกันบ่เคยฝันเกี่ยวกันบ่เคยฝันว่าได้นอนนำกันจักเทื่ออยู่นำกันจักเทื่อ
ครับ ครับ
เป็นเสี่ยวกันมาตั้งแต่บ่ทันเอาลูกเอาเมียพุ่นใด
ครับผมอืม
บาดนี้มาวางสองคืนผ่านมานั่นก็ฝันเป็นแบบลางๆเดียวกันฝันว่าเห็นเด็กน้อยวัยรุ่นมันนอนเฮียงกันอยู่
ครับ
มันนอนเฮียงกันอยู่พอใหญ่ไปก็ก็ว่าเกือบสิได้ไปเฮียงน้ำมันอีกไปนอนเฮียงมันอีกก็บ่นอน
ครับ ครับ
ก็คือจังมันก็เลยถามมึงเป็นชื่อจังไดล่ะหำว่าซั่นชื่อมึงจังไดบางหนึ่งมันบ่บอกชื่อบางหนึ่งมันบอก
ครับบอกว่าจังไดครับ
มันบอกว่าชื่อนี่ชื่อยูโร
ยูโรครับผม
เออชื่อยูโร
อืม
บักหนึ่งบ่บอก
ครับ
ทุกคนน่ะก็ทอกันมับได
ครับ
เออไว้ทอกันเลยไว้สำนึกหน่อยหม้อหนึ่งหม้อสองนี่
ครับ
มามื้อคืนนี่อีกมื้อเมื่อขึ้นมามาต้มกาแฟกินแล้วได้ลงไปนอนอีกว่ามันฝนตกก็เลยลงไปนอน
ครับ
นอนกับฝันเสือบเสือไว้ฝันว่าเสี่ยวน่ะมันคือมีคนตายนะในในในหมู่บ้านนั่นมีคนตายพ่อใหญ่คือจังได๋สิไปซอยงานคนตายก็บ่แม่น
ครับ ครับ ครับ
ไปบ้านเนี่ยไปเห็นน้องชายน้องชายผู้ตายไปนั่นล่ะ
ครับผม
น้องชายผู้ติดพ่อใหญ่ล่ะผู้ตาย
ครับ
กับคนบ้านนั่นล่ะบ้านเขาเป็นงาน
ครับ
นอนเฮียงกันอยู่อีกแล้วบ้านนี้เนาะ
ครับหัว
บ้านก็เลยหมอเสี่ยวนั่นก็ว่าแน่โตมาอยู่บ่เฮ้ยเพราะว่าซั่นเพิ่นเว้าเนาะ
เที่ยวภูเก่านี่ละ
เออเสี่ยวผู้เก่านี่มาบ้านนี่เพิ่นมาบ่เสือผู้นุ่งนั่นมานั่งเฮียงจังซี่ล่ะ
ครับครับ
เพิ่นมานั่งเฮียงสิไปมาพ่อใหญ่ก็เลยหูเมื่อกันเนาะมันสิแจ้ง
ครับ
ว่าผมมาคือเห็นเลขแล้วแปลแต่ตัวใดแล้วว่าสิบเอ็ดบ่คนเนี่ยการลองสองแนวนี่
สิบยังก็ครับ
สิบเอ็ดบ่วะ
สิบเอ็ด
เออคือ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เออ
ครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
บางเลยคือมันกับหมอเสียน่ะคนมัน ห้าโอ้ยเจ็ดสิบห้าปีเท่ากันเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้ามันสิเป็นร้อยห้าสิบบ่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ร้อยศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออแปดศูนย์ห้ามันได้แปดศูนย์ห้านี่
โอ้ได้ลอตเตอรี่แปดศูนย์ห้า
เออหาหนึ่งศูนย์ห้าบ่ได้
โอ้ปกตินี่มักหนึ่งศูนย์ห้าเนาะบวกใส่กัน
มักหนึ่งศูนย์ห้า
คนนอนเฮียงคนตายนอนเฮียง
เราบ่ได้ตายแล้วสิ
ผู้ตายผู้ตายผู้หนึ่งแต่ว่าผู้นั้นก็จักตายบ่ตายมันคนบ้านนั่นน่ะนะคนบ้านอื่น
เสียเสีย เสี่ยวนี่ยังมีชีวิตบ่ล่ะครับเสี่ยว
เสี่ยวนี่ยังอยู่
โอ้เอา
มาหากันอยู่วัง
เอาอายุเสี่ยวนี่ล่ะ
แต่อายุของเสี่ยวนั่น
กับกับพ่อสาลีทำกัน
เจ็ดสิบห้าปีพ่อใหญ่ก็เจ็ดสิบห้าปีเท่ากัน
ครับ
ก็ฝันเห็นคนตายนอนเฮียงกันอีกแม่นบ่คะ
บะ น้องคนตายนอนเฮียงกันอีกน้อง
อืมนั่นล่ะเดียวกันนั่นล่ะ
น้องชายนั่นล่ะผู้ตายนั่นผู้เพิ่นรถส้นเสาไฟอยู่บ้านนี้ตอบนั่น
อืมครับครับ
ก็น้องชายพ่อใหญ่ผู้ติดพ่อใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
บ้านนี้ก็เลยผู้ไปนอนเฮียงเพิ่นนั่นก็จักแม่นคนเป็นคนตายนะแล้วคนทั้งอื่น
อันเลขหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดห้าครับผมก็เนี่ยไหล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 ขอโทษขออภัยครับของมันรื่นมันรื่น <chuckles>
แน่มันจะสู้เขา ลูกมันทำพิธีอะไร
อ่าครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับคุณปอสาลีเนาะเป็นตัวเลขนี่หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์แล้วก็
เพราะ หนึ่งเออหนึ่งห้าศูนย์แต่ว่าพ่อใหญ่หังซื้อลอตเตอรี่มันได้แปดศูนย์ห้า
อิหยังอีก แปดศูนย์ห้าอ่ะ
เออ
ตามที่คุณปอสาลีว่า
มันบ่มีห้าศูนย์มีแต่ศูนย์ห้า
ครับครับผม
เลยเอาแมนตัวกลับมานี่ละไว้
ครับผม
มันฝันแต่เจียงสี่ติดต่อกันสองสามคืน
แปดศูนย์ห้า
คันสิฝันกับเสียว่านอนเฮียงกันกันมันสิเป็นหนึ่งหนึ่งตัวคันสิว่าอายุอะไรสักกันอายุมันก็เจ็ดสิบห้าต่อเจ็ดสิบห้าบวกกันมันก็เป็นร้อยห้าสิบตัว
ครับ ครับอืมอะไรเอาอายุบวกใส่กันเลย
เออ
ครับผม
คือมันสิเจ็ดห้าตัวอย่างละเจ็ดห้าบ่
เจ็ดห้าก็เอานำครับเพราะว่าอายุเซียวฝันจักเทื่อล่ะครับนี่
สามเทื่อเลยฝันกับเสี่ยวนี่สาม
ฝันเห็นเซียวนี่สามเทื่อ
สามเทื่อเลยแบบเดียวกันมานั่งเฮียงเทื่อสุดท้ายคือมื้อคืนนี่มานั่งเฮียงกัน
โอ้ ครับ ครับผมอืม
ตะกี้นอนน้ำกัน เป็นเสี่ยวกันมานี่ตัวตั้งแต่เป็นบ่าวพุ่นแต่ว่าท่านมีครอบครัวไผมันบ่เคยฝันเห็นกันจักเทื่อมาหากันอยู่ก็บ่ฝันเห็นกัน
อืม ครับ ครับ
มามีเที่ยวนี่ยังสร้างฝันเห็น
อืมครับ
คนเกิดปีเดียวกัน
อ้าว ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะน้องคอปเตอร์เดี๋ยวตัวเลขตัวไหนน้องคอปเตอร์เลขออกตัวไหนงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี
ฮู้บ่เลย
กำลังจดเนาะครับเนาะกำลังจดตัวเลข
บ่ฮู้เลย
ถามน้องคอปเตอร์ครับมีบ่เลขรู้จักตัวเลขบ่
บ่ฮู้บ่มีบ่
เดี๋ยวจะให้ซื้อนมนะ
ฮู้บ่เลย
บ่จักค่ะบ่จัก
บ่ฮู้โอ้บ่ฮู้
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจังไดอีกครับคุณพ่อสาลีครับ
ก็เท่านั้นล่ะแล้วมันผันมังแจง
ตอนนี้เนาะครับเนาะ
อืมกันบ่แม่นฝันคืนใหม่
ครับผมอ้าวเดี๋ยวจังสิมาตามอีกเนาะครับท่านผู้ชมคันถามมันฝันอีกคันถามบนแม่นบ่ฝันก็คือสิเป็นตัวเลขชุดนี้ล่ะครับขอบคุณครับคุณพ่อสาลีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพ่อสาลีขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะคือคุณพ่อเพิ่นฮ้อน
แนวมันฝันเห็น
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อสาลีค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์คุณพ่อสาลีไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งห้าศูนย์บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ได้แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อสาลีเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมั่นหมานเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงอยู่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ